สวัสดีครับพ่อเนี่ย
<laughs> บ่ได้
โอ้ ยเปิดคลิปมากกับข้าแล้วเนาะกูนี่
เฮ็ดหยังมื้อนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้าน ประเทศไทย วันนี้เอาปลาตะเพียนมาลงครับ ลูกปลาพันปลา สั่งตรงมาจากอำเภอศรีราชครับ ลูกปลาตะเพียนครับ ลงใส่วะทีจักรพรรดิฟิชชิ่งหม่องก็ล่ะครับ นี่ บ่อที่มีแต่ความสุขความสำราญ ความรื่นเริงความมั่น ความตื่นเต้นมีหมดครับ
บ่มีแต่เงิน
มันมีแต่เงิน งูเหลือมก็มี ไปปลาตะเพียนครับนี่ ถุงนี้เพิ่นว่าสองร้อยห้าสิบตัว
นับเบิ่งบ่
นับเอาออกมานับ
อย่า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 เถอะ <laughs> บ่ว่าล่ะ
เอานับเนี้ย
บ่ล่ะ มันมันสิบ่แล้ว
นับนี่แม่ว่างเลยนับ
โอ้ยบ่ล่ะ
โอ้บ่ เอาไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับนี่เอาซุ่มมึงใกล้ๆเออเออหมดครับ
นี่มันปลากัด
นี่ ตะเพียนครับตะเพียนล้วน เราจะพบกับความมันครับ นี่ตอนต่อไปนะครับ อีกประมาณหกเดือนครับได้กินครับนี่ ตัวนี้ไซโลแน่นอน เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วครับ ต้องสิปล่อยครับ
ไปบ่ล่ะ
ปอดสวบไตซะละ
<laughs>
อันนี้พอถึงวิธีนะครับการปล่อยมันต้องเอาค่อยๆเด้ออันนี้มันโล ขอไปไหล
เอา ปล่อยมาแล้วกันครับนี่
เอาได้อยู่ ไปแล้วครับ
มันนี่ครับก่อน
นี่คือว่ารอดครับ แม่ค้าคนมาส่งมาหันนี่ นี่เราก็เห็นเบิ้งถุงนี่
นี่ได้ถุง
นี่ถุง วันนี้เรามาแปดพันตัวครับ
ไม่ใช่ดิ
ถุงฮะ
หมื่น
หมื่น
หมื่นโต
หมื่นตัวแปดพันบาท
อืม <laughs>
บ่พิษบ่พิษ แม่ค้ากับผู้งามงาม
ใช่แล้ว
คุณมากไปค่า
<laughs> มึงนี่นะ
บ้านเลยว่าบ้านกับมือเฮะ แต่ฮักแต่ฮักนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอัดวิดีโออยู่ดิ กระสร้างดิ
ก็สร้างไปสวดไหม
หามึงไง
มาส่วนแม่ค้ามาปล่อยป่าน้ำอยู่
อืม
โอ้เสียดายคนเมื่อก่อนบนย่านข่อย บุกพระขมาเขาว่ามีบา บักแค่บักบกง้อเพิ่นว่า เอา ปล่อยเข้านะครับ
อ่าครับเดี๋ยวไปปลามันแล้วกันครับนี่คำ
ปล่อยปลา
อืมครับผม
นี่
ติดตาม
การปล่อย
คลิปต่อไป
ปล่อยที่ไหนนะครับ
ไป
โอเคครับยอด